ก็ 10 ปีแล้วอะค่ะ ไวมากเลยหนูว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วก็ หวังว่าจะได้กลับมาร่วมอีกหลาย ๆ รอบนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ดีมาก ๆ เลย แล้วเราก็จะแบบเป็นงานประกาศรางวัลที่อยู่กับเรามานานเนาะแล้วเราก็ได้มาเจอพี่ ๆ ศิลปินที่เราชื่นชอบด้วยค่ะ
อวยพรให้เขาหน่อยค่ะ
Happy birthday to you Happy เห็นไหมล่ะ หนูแต่งตัวสวยมาเห็นไหมล่ะ มันรู้ตลกอยู่แล้ว ไม่ใช่คนตลกค่ะ
ยังจำวันแรกที่เรามาได้วันนั้น
จำได
ที่เรามาที่สัม้ภาษณ์ที่นี่ครั้งแรก
เป็นหัวหย่อยมาใช่ กับเพลงซิงเกิลแรกเลยค่ะ
ตอนนั้นเพลงกำลังปังเลยนะ
กำลังมาเลยค่ะ
ต่างกันมาจากวันนั้นและวันนี้ความรู้สึกมันต่างกันมาจากวันนั้นและวันนี้
ค่ะ จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามันก็ เราได้มาเจอกับศิลปินที่เราชอบอ่ะหนูก็ตื่นเต้นได้มาเจอพี่ๆด้วยสื่อมวลชน
แต่ตอนนี้เราปังระดับโลกแล้วนะ
แม่มันก็เกินไป แม่
ทำไมดูออกอ่ะ
มันไม่ถึงขนาดนั้น
อันนี้หนูกลับมาเมืองไทยนานยังคะกลับมา
ขอบคุณทุกคน ออกกลับมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะคือ
ใช่กับความรู้สึก
มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงแบบดังมาก
ทานทุกวันเลยค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าบ้านหนูมีต้นมะม่วงอยู่ข้างหน้าบ้าน หนูน้องก็เลยทานทุกวันเลยค่ะ เป็นปกติอยู่แล้วเนี่ย ก็ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า
โอเค
แม่ได้ยินนะ ได้ยินนะ
ไปต่อเลยลูกสาวไปเลยค่ะ
ได้ไงเวลาเขามาหลายรอบค่ะก็จริงขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะไม่คิดว่าจะได้รับการให้การสนใจขนาดนี้นะคะ ก็ทุกคนทานข้าวเหนียวมะม่วงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะระวังน้ำตาลขึ้น
ตอนนั้นเราคิดยังไงตอนที่เอาข้าวเหนียวมะม่วงไปโชว์บนเวทีเรา
ทำไมถึงเลือกเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
คอนเทนต์นี้เราคิดได้ยังไงมัน
จริงๆ หนูรู้สึกว่า หนูแค่อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ แบบว่ากวนๆปั่นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า ความเป็นมะม่วงกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันค่อนข้างเป็นหนูมากๆเลยแล้วถ้าได้ไปกินบนเวทีก็คงจะเป็นหนูมากๆขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็คิดแค่ว่าอยากจะกินค่ะ
ตอนนั้นเราไม่ได้คิดเลยว่ามันจะมีซอฟต์พาวเวอร์ขนาด
ใช่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าอยากทำแล้วก็ โชว์ทั้งโชว์เนี่ยคือรอซีนนี้ทีเดียวเพราะว่าหิว เพราะว่าหนูแบบว่าพยายามแบบว่าเขม่วขณะร้องเพลงว่าเราก็จะได้ทานอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเตรียมไปยังไงอ่ะเราเตรียมไปยังไงหรือเราซื้อที่นั่น
อ๋อจริงๆมีพี่ stage คนนึงค่ะเขามีภรรยาเป็นคนไทยแล้วเขาทำข้าวเหนียวมะม่วงเป็นจริงๆที่นู่นข้าวเหนียวมะม่วงหาได้ง่ายมากเลยนะคะแบบว่าเขาชอบทานกันอยู่แล้วด้วยค่ะไม่
คนบอกว่ามิลลิสร้างมูลค่าให้กับมะม่วงได้อย่างมากเลย
โอ้โห อุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าน่าก็เขินเลยอ่ะหนูเขินเลยอ่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่
แถวยาวมากเลย
แถวยาวจริงๆเหรอคะ
ลูก
หนูนึกว่าเขาแกล้งเล่นนะเนี่ย
ไม่พวกพี่ยังกินเลยอ่ะ
เอาจริงเหรอคะอ๋อ
จริงเพราะอยากแบบเป็นมิลลิ
เอ้ยขอบคุณค่ะก็ดีใจค่ะดีใจค่ะก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบว่าชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าน้ำตาลถ้าจะขึ้นกันเยอะ
อ่ะแล้ววันที่สองทำไมถึงเป็นแอโรบิกเพลงที่สอง
เพลงที่สองอันนั้นเป็นเพลงที่ พูดได้ไหมเนี่ยเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มแล้วกันค่ะเป็นเพลงใหม่ค่ะก็ เราก็รู้สึกว่าข้าวเหนียวมะม่วงได้จบไปใน weekend แรกแล้วใช่ไหมคะก็เลยหาอะไรมาทำใหม่ที่มันแตกต่างออกไปก็เป็นออกกำลังกายอันนี้เป็นเพลงที่ทำเสร็จไว้ตั้งสักพักแล้วค่ะ
ก็เลยเป็นโชว์แอโรบิก
ก็เลยไปโชว์แอโรบิกค่ะ
เป็นไงบ้างตอนที่แบบคนดูข้างล่างเต้นตามเราไปเลย
เขาเหวอค่ะอะไรเอ่ยอย่างนี้เขางงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ดูเป็น Asian culture ค่ะก็หลายๆประเทศก็มีอะไรแบบนี้แต่ว่าของไทยเรามันก็จะเป็นเพลงแบบรถแห่หน่อยเป็นเพลงตืดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าเธอเป็นคนยกระดับเวทีแอโรบิกให้อยู่สู่สายตาโลก
<laughs> โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่า ก็เป็นอะไรที่หนูหยิบมาเพราะว่ามัน หนูชื่นค่อนข้างชื่นชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากทำแล้วก็เป็นเพลงที่เสร็จตั้งนานแล้วค่ะก็เลยเอามาร้อง
เดี๋ยวจะปล่อย MV แล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะปล่อย MV ให้แบบให้เตรียมรอแล้ว
อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อย MV ด้วยนะคะเพลงนั้นใช่
ตอนไหนตอนไหนลูกตอนไหนอ่ะขายของ
เร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้
อาราบิกนี่เหรอ
ใช่แอโรบิก แล้วอย่างนี้เลยไปออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะทุกคน
เออ
ถามถึงการเตรียมตัว
ที่ไปคอนเสิร์ต Coachella นะคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
จริงๆไปอยู่ที่อเมริกาประมาณเดือนหนึ่งเลยค่ะแต่ว่ารวม perform ด้วยนะคะก็ซ้อมหลายรอบมากเลยค่ะซ้อมหลายวันเลยค่ะกว่าแบบ ที่จะออกมาเป็นโชว์อันนั้นก็ซ้อมหนักอยู่พอสมควรเลยค่ะ
เวทีนี้เป็นความฝันของเราเลยไหมคะ
จริงๆไม่กล้าพูดเป็นความฝันค่ะเพราะว่าไม่เคยกล้าที่จะเอาไปฝันถึงมัน ขอฝันในฐานะที่คนไปเป็นคนฟังละกันค่ะไม่กล้าคิดว่าตัวเองจะได้ไปขึ้นโชว์เหมือนกันค่ะ
ติดต่อว่าเราจะได้ขึ้นโชว์วันนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนแรก ไม่กล้าไปค่ะรู้สึกว่าตัวเองไม่ deserve กับเวทีนี้ค่ะเขายิ่งใหญ่มากเลยค่ะพี่
แล้วอะไรทำให้ say yes
เพราะว่า มันอาจจะเป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งสุดท้ายอะค่ะไม่มีอะไรการันตีเลยว่าเขาจะมาชวนหนูอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่า คงเท่ดีค่ะถ้าบอกว่าเออแม่เนี่ยนะเคยขึ้นโชว์ที่ Coachella มาก่อนเลยนะลูกอะไรเงี้ยเราคิดไปแล้วแต่เรายังไม่ได้แต่งงานเลยนะคะคุณพี่
ความรู้สึกตอนที่ไปอยู่บนเวทีแล้วเห็นคนดูแบบเป็นแสนๆตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
บ้าไปแล้วอยู่อย่างเงี้ยเสียงนี้อยู่ในหัวค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันช้ามากๆเลยจนเราสามารถนับจังหวะได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ดีใจมากเลยค่ะผู้คนน่ารักค่ะ
ปฏิกิริยาคือคุณเขาก็สนุกไปกับเราด้วย
ค่ะเขาสนุก
การโชว์การ
ใช่คือพอมันเป็น festival อะค่ะเขามาเสพดนตรีอะไรเงี้ยถึงแม้เขาจะไม่บางท่านอาจจะไม่รู้จักหนูเขาก็พร้อมที่จะแบบว่ายินดีรับฟังอะไรเงี้ยค่ะ
มีพี่ผู้ใหญ่ในแวดวงแบบของรัฐบาลอะไรเขาชื่นชอบหนูมากหนูรู้สึกไงบ้าง
ว้าว
จากกระแสข้าวเหนียวมะม่วงของเราอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณจ้า
สั้นๆเลยเหรอลูก
สั้นๆเลยเหรอ
จ้า เนี่ย
มีบางคนที่ทำผิดพลาดกับเรา
ขอบคุณ
บางคนที่ทำผิดพลาดกับเราถึงขั้นออกมาขอโทษเลยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ไหว้จ้ะ
แค่นี้เลยแค่นี้เลย
ง่ายเลยใช่จ้ะ
แต่เราก็มีแจ็คมีอีกอย่างหนึ่งเจอพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะคุณแจ็คสัน
ฝันของเราเป็นจริงแล้วใช่ไหม
ก็ในฐานะที่เป็นติ่งเกาหลีมาหลายปีมากๆก็ ดีใจค่ะเขาหล่อมากเลยค่ะ
เขาเป็นไงบ้างงานผิวเขาดีไหมลูก
ดีค่ะดีค่ะ
แล้วหนูยังไงแตะเขาไหมไม่แตะ
ไม่อยากทำเขาค่ะให้เขาอยู่หล่อๆของเขาดีกว่าค่ะ
แต่เขารู้จักหนูใช่ไหมว่ามิลลิ
ค่ะรู้จักค่ะรู้จักค่ะแต่ก็ได้เจอกันจากงานนั้นละค่ะ
from Thailand อ๋อเขาว่ายังไงบ้างเขาชอบเพลงหนูไหม
เขาชอบค่ะ เขาชอบคนไทยมากๆเลยมากกว่าเขาชอบมากๆในความเป็น culture ไทยเขาให้หนูสอนภาษาไทยด้วย
ว่าคำว่า
ว่า สอนเขาว่าเลิศไป
เลิศ
สอนว่าเลิศไปให้เขาพูดเหมือนหนูแกล้งพี่แจ็คสันเขาเลยนะ
เขาบอก ไม่แต่มันเลิศอยู่แล้วมันเลิศแล้วเขาพูดได้ไหมคะ
น่าเลิศ เขาพูดได้ค่ะน่ารักมากเลยค่ะเขาน่ารักมาก
หนูแปลว่าอะไรแปลบอกเขาว่าอะไร
หนูบอกว่าเลิศแปลว่า fabulous แปลว่า amazing แปลว่าอะไรก็ได้ที่มัน positive แปลว่าให้พูดไปเลยเลิศอย่างนี้ค่ะ
ชวน featuring ด้วยไหมชวนทำเพลงด้วยไหม
อันนี้บอกไม่ได้ค่ะ อันนี้บอกไม่ได้ค่ะ
แสดงว่ามี
แม่หนูไม่ได้พูดนะหนูสาบานลูกเสือสามัญเลยหนูไม่ได้พูดนะเปล่านะคะ <laughs> พูดไม่ได้
แต่หนูเป็นตัวแทนชาวบ้านนะ
เขามากด follow เราด้วยอะค่ะเขาก็ follow ด้วย
ค่ะใช่ค่ะใช่เพราะว่าเจอกันด้วยค่ะก็เลย
เออเป็นไงคะ moment ที่แบบว่าคนนี้มากด follow เรา
ดีใจค่ะร้องไห้เหลือเกินค่ะเดือนนั้นเดี๋ยวก็อะไรไปหมดเลยหนูร้องไห้ออกไลฟ์เอาซะไม่รู้จะร้องยังไงให้สวยแล้ว <laughs> ยังหาทางร้องไห้สวยอยู่นะคะแนะนำกันเข้ามาได้
เขาจะมาเมืองไทยไหมคะลูก
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอันนี้
เขาเป็นพรีเซนเตอร์ไทยแล้วนะลูก
ใช่ค่ะเห็นแล้วค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
BTS จองกุกเขาเปิดเพลงเราแล้วเราก็กรี๊ดกร๊าดร้อง
ใช่ เนี่ยหนูบอกแล้วว่าหนูยังหาวิธีการร้องไห้สวยอยู่
เป็นไงคะความรู้สึกแบบ BTS วงระดับโลกก็แบบมาเปิดฟังเพลง
หนูติ่งเขามา8 ปีอะค่ะ
อ่า
โอ้6 7 7 8 ปีอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นติ่งเกาหลีมาประมาณ8 ปีแล้วแล้วก็ติ่ง BTS มาตลอดแล้วก็ดีใจมากๆเลยหนูว่า แม่หนูร้องไห้ไม่ได้หนูจิกเพชรมานะหนูร้องไห้ไม่ได้นะวันเนี้ย
อ่า
มันดีใจเหมือนในไลฟ์เลยหนูเป็นอย่างนั้นเลยพอหนูรู้ค่ะปุ๊บหนูไลฟ์ก่อนเลยอย่างแรกค่ะโอ้หนูอยากให้ทุกคนแบบเราตื่นเต้นไปด้วยกันเพราะว่าแฟนๆคลับทุกคนเขาก็เป็นติ่งเหมือนกันกับหนูอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเข้าใจกันได้ดีที่สุด
บอกว่าเราอยาก
อันนั้นเป็นปณิธานที่ตั้งมาตลอดเลยค่ะ อยู่ใน Twitter ก็คือปักหมุดเอาไว้ว่าแบบ มันเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น motivation ของเราค่ะ เพราะว่าเราอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันด้วยตัวเราเองอยู่แล้ว แล้วก็วันหนึ่งถ้ามีโอกาสได้เก่งจนเขาสามารถรู้จักได้ก็เป็นเกียรติกับเราค่ะ เพลงหนูมันผ่านเข้าไปในหูเขาแล้วจ้า
ยังมีศิลปินคนไหนไหมที่เราอยากจะให้เขาได้ยินเพลงของเรา
<laughs> โห ตายได้เลยอ่ะหนูใครก็ได้แล้วค่ะตอนนี้ก็จริงๆแล้วหนูยินดีกับทุกๆคนที่แบบ เริ่มรู้จักหนูหมายความว่าหนูรู้จักทุกคนมาฝ่ายเดียวมาตลอดแล้วพอทุกๆคนได้รับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของหนูแล้ว มันก็ทำให้เราแบบ แม่หนูจิกเพชรมาหนูร้องไห้ไม่ได้
อย่างที่ผ่านมาได้ขึ้นเวทีใหญ่ไปแล้ว
<laughs> เราก็ดีใจค่ะ
พอครั้งเนี้ยค่ะมิลลิมองเป้าหมายชีวิตตัวเองยังไงบ้างคะในการเติบโตในฐานะศิลปิน
หนูอยากพิถีพิถันกับผลงานหนูให้มากขึ้นนะคะ แบบว่าเราอยากเก่งขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็พยายามเรียนรู้ในเรื่องราวที่เราอยากเรียนมากขึ้นในแง่ของใจอย่างดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะละเอียดแล้วก็พิถีพิถันกับเพลงของเรามากขึ้นใช่ค่ะ
มันมีเวทีไหนที่เราอยากจะขึ้นอีกไหมอ่ะใหญ่กว่านี้
น้องไม่กล้าฝันเลยค่ะพี่ เป็น ก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ถ้ามันมีเข้ามาอีกก็หนูก็จะทำเต็มที่ในทุกๆโอกาสค่ะ
งานอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
งานอินเตอร์มีติดต่อมาไหม
บอกไม่ได้
แสดงว่ามี
การทำงานของเราต่อไปนี่จะมุ่งสู่อินเตอร์มากขึ้นไหม
น้องก็หวังว่านะคะหวังว่าเราจะไปด้วยกันได้อีกทั้งวงการดนตรีเลยไม่ใช่แค่ตัวน้องเองอย่างค่ายน้องมีศิลปินใหม่ๆมาด้วยนะคะอย่างยับอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าเราจะไม่ได้ไปแค่คนเดียวแต่ว่าไปด้วยกันทุกคนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่ๆศิลปินและนักดนตรีในไทยหนูยอมรับเลยว่าเขาเก่งมากจริงๆเก่งมากจริงๆ
ตอนนี้คนก็มองว่าเราเป็นคนที่เหมือนช่วยขับเคลื่อนวงการเพลงไทย
โอ้โห
ขับเคลื่อนตัวขับเคลื่อน
ขับเคลื่อนเลย อุ้ยขอบคุณมากค่ะเป็นเกียรติค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่า หนูต้องยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคงต้องเก่งกว่านี้อีกค่ะ
ต้องอัพค่าตัวไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ตอนนี้ยอด follow ไปเท่าไหร่แล้ว
<laughs> อะไรนะคะ
ยอด follow ไปเท่าไหร่แล้วของเราอ่ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณ2 ล้านมั้งคะยอด follow ของหนูใช่ไหมใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็กลับมาเยอะเหมือนกันนะจากไทย
ประมาณ2 ใช่ค่ะแบบว่าก็ได้รับความสนใจเยอะขึ้นก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ